อ่ะสวัสดีคนดูทุกท่านเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเคเขาเดินทางมาถึงเก้าสิบเก้าดาวแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าฝากเชียร์เกมนี้เคไปดาวที่หนึ่งร้อยเด้อจ้าพี่น้อง
ยินดีต้อนรับ
พอถึงตีสองครับ ครบปีหนึ่งหนึ่ง ได้กับได้กับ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 ตุ๊บตับตับ ผมไปครบปีสอง กินเข้าไปสวยสวยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์กับพี่หัวใจอุ้ม อุ้ยโทษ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 ไอ้ลัด นึกว่าตัวชิบพุ่งมาโอเค อันตีเพื่ออมตะเข้าหนึ่ง อันตีเพื่ออมตะได้จ้ะพี่น้อง อันตีเพื่ออมตะได้จ้ะอันตีเพื่ออมตะได้จ้ะ ผมมาโจโร่ดาวถึงหนึ่ง อันตี อุ้ยอภิสวยเอ้ยเดี๋ยวจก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  จกจก สวย ปูด ผมไม้ไม่เดคีล่า มา
เราพร้อมไปอยู่ในหม้อ แค่เธอขออะไรแซบแซบ
อุ้ย อู้น้องไข่ วันนี้มาแรงจังเลยค่ะ หา ไข่ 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 ถุงนิ้วมาใส่เลยจ้าพี่น้องจ๋าอยู่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้า โอ้ยกดสามตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนมัน <laughs> กดสามมัน ร้อยแล้ว วีเคป่า ไอ้วีเคแครี่เนาะโอเคน้องไอ้เนาะอันมากับวีเคได้พี่น้อง สมเด็จภารกิจจากที่